สวัสดีพี่อ้อยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณคนดูด้วย
สวัสดีโอ๊ตค่ะ
เออหรือ
สวัสดีทุกท่านค่ะ
หรือจะเปิดฟังเฉยๆก็ได้นะ เพราะว่าเราไม่มีภาพให้ดู <laughs> แล้วก็
อืม
เราไม่ได้เป็นช่องที่เชี่ยวชาญเรื่องกิจกรรมทางเพศนะคะทุกคน เรามาพูดให้ข้อมูลนะคะ คุณจะเรียกเป็นความรู้หรือไม่ความรู้
อืม
คุณก็พิจารณาเอาเองแล้วกัน เรามาพูดให้ข้อมูลกับ
อืม
ผู้หญิงอายุวัยนี้ที่เขาไม่มีประสบการณ์ แล้วเขาก็ไม่รู้ แต่มีความต้องการอยากจะมีสามีฝรั่งอ่ะ อยากจะมีแฟนฝรั่งอ่ะ
อืม
แล้วก็กลัว เนื่องจากอาจจะไปฟังใครก็พูดถึงเล่าถึงนะ มันเล่าให้ฟังว่าในความจริงๆที่ที่มีผู้มีประสบการณ์เนี่ยเป็นยังไงนะคะ
อืม อืม
ใครที่ได้ฟังวิดีโอเซ็กรุนแรงขนาดมหึมาของโอ๊ตน่ะ
อืม
ก็ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้เป็นข้อมูลเกี่ยวกับ การมีกิจกรรมจริงๆ
อืม
เป็นข้อมูลแนะนำผู้คนว่าถ้าคุณอยากรู้เนี่ยคุณไปดูเว็บโป๊เอา
อืม
เพราะว่าในเว็บโป๊เนี่ยมันมีทั้งที่เป็นการแสดงและเป็นคนจริง แต่ว่าเข้าใจว่าประเทศไทยเนี่ยเขาก็บล็อกเว็บเนาะ มีคอมเมนต์หลายคอมเมนต์มาพูดเหมือนกันว่าเข้าไปดูไม่ได้บล็อกอันนี้โอ๊ตก็ช่วยอะไรไม่ได้โอ๊ตก็พูดให้เท่าที่โอ๊ตได้ไปดูมานะ
อืม
เพราะตัวจริงอ่ะโอ๊ตไม่ชอบไม่ชอบ
อืม
แล้วคนที่มาบอกว่าไม่ชอบแล้วมาทำรายการมันย้อนแย้งเรื่องของคุณนะคะ ความคิดคุณ
อืม
อ่ะเข้าเรื่องวันนี้ วันนี้ก็คือเซ็กกับสามีฝรั่งวัยหกสิบ up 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 เนี่ย เป็นยังไงนะ จากชีวิตจริงของ คุณพี่ที่สละชีพ <laughs> พลีชีพมากเลยวันเนี้ย
สละชีพมานั่งเป็นเอ่อตัวต่อให้
ตอนพี่อ้อยรู้จักคุณลุงเนี่ย พี่อ้อยก็อายุห้าสิบแปดห้าสิบเก้าประมาณนี้เนอะอ่าแล้วก็คุณลุงก็ยังไม่เจ็ดสิบมั้งไหม
ห้าแปดค่ะห้าแปด อ่ะคุณลุงห่างจากป้าอ้อยแปดปีค่ะ
แล้วมันยังไงกิจกรรมมันก็มีปกติสามีภรรยาถูกไหม
คนที่มันรู้จักกันให้มันอายุเท่าไหร่แหละมันก็เจอกันมันก็เป็นส่วนหนึ่งอะนะของของความสัมพันธ์ของความสัมพันธ์เนี่ย
อืม แล้วแล้วมันยังไงมันมันต้องแบบว่าพิสดารไหมหรือว่ามันต้องเดี๋ยวนะพี่อ้อยเขาถามก่อนมันต้องแบบเคยฟังเคยฟังนิทาน
เออ
คุณยายเขาบอกว่าก็มีเสียงระฆังข้างบ้านทีละแก๊งทีละแก๊งอย่างเงี้ยแล้วพอดีวันนั้นวันนั้นระฆังมันตีถี่คุณลุงเลยหัวใจวายอย่างงี้ป่ะ <laughs> เล่ามา
สำหรับพี่อ้อยแล้วนะ ก็ผ่านช่วงความเป็นสาววัยรุ่นสาวใหญ่มาแล้วก็ผ่านการมีครอบครัวมาแล้วเนาะ ที่มาเจอคุณลุงเนี่ย ก็เพราะว่าไม่อยากอยู่คนเดียว จุดประสงค์หลักก็ไม่อยากอยู่คนเดียว แล้วก็คิดว่าเท่าที่เราได้ศึกษาดูคนที่อเมริกันเป็นผู้ชายที่น่ารัก แล้วยิ่งเขาสูงวัยยิ่งรู้สึกเขาน่ารักเขาอบอุ่น ก็เลยทำความรู้จักก็จะได้เจอได้เลือกนะคะ ก็มาใช้ชีวิตอยู่กับคุณลุง เรื่องของเซ็กเป็นเรื่องไม่ใช่อันดับหนึ่งสำหรับคนสูงวัย คนสูงวัยแล้วเนี่ยเรื่องเซ็กเป็นเรื่องท้ายๆ แล้วก็ขึ้นอยู่กับคนสองคนด้วยว่าคุณมีความต้องการมากแค่ไหน แต่สำหรับป้าอ้อยนะ มันเป็นเรื่องรองๆ แต่จะถามว่ามันไม่ไม่มีเลยไม่ได้เหรอ ถามมาถามได้ ตอบก็ตอบได้ แต่ว่าเรื่องจริงเป็นยังไง เรื่องจริงมันก็มีบ้างแหละ แต่มันไม่ได้เหมือนกับช่วงเวลาที่ตอนเราเป็นหนุ่มเป็นสาวหรือเป็นสาวใหญ่
มีมันก็ ก็ธรรมดามันไม่ได้มีอะไรต้องแบบ
ไม่มีท่าโลดโผนค่ะเป็นเรื่องธรรมดา
รุนแรง ผู้ชาย คือผู้ชายผู้ชายอายุเยอะอะที่ที่วัดเคยเห็นนะ
ธรรมดา อืม อืม
บางทีก็พึ่งยาอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะมีความฮึกเหิมมีแรงอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
อันนี้มันก็มันก็ไม่ใช่ทุกคนจริงไหมพี่อ้อยอย่างคุณลุงก็ทำ
อืม ถ้าถามพี่อ้อยนะ พี่อ้อยไม่รู้หรอก แล้วพี่อ้อยเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ถึงเขาเทคยานะ เขาก็ไม่มาบอกเรา แต่ถามว่าเอ่อตอนที่เราคบกันใหม่ๆ มันก็ต้องมีแหละ กิจกรรมบนเตียงต้องมีบ้าง เล็กๆน้อยๆ เพื่อเป็นกระสายยาให้ให้กับเขาและเรา
อ่า
เพื่อให้มันมันให้มันเป็นที่มาของการใช้ชีวิตร่วมแบบสามีภรรยา
อ่าอ่ะแล้วทีนี้คำถามต่อไปอ่ะอายุ ตอนนี้หกสิบหกสิบกว่าอ่ะ
ตอนนี้หกสิบสี่แล้วค่ะ
อ่ะคุณลุงก็เจ็ดสิบกว่าแล้ว
อืม
ยังมีไหม
อืม ไม่เคยเล่าให้ใครฟังเลยนะ มันเป็นเรื่องบนเตียงที่
พีชีพหน่อยพีชีพ
นี่มาฟังมาฟังมาฟัง มันเป็นเรื่องบนเตียงที่เราสูงวัยแล้วเราไม่ควรจะมาเอามาเล่าให้คนอื่นฟัง แต่ที่มานั่งเป็นเพื่อนป้าโอ๊ตแล้วก็คุยกันเนี่ย เพราะว่าป้าโอ๊ตทำคลิปมาเพื่อเป็นวิทยาทาน เอาความรู้หรือสิ่งที่มีประโยชน์มาเล่าแล้วป้าอ้อย
ต้องขอบคุณพี่อ้อยก่อนขอบคุณทุกคนขอบคุณพี่อ้อยมากๆ
แล้วพี่อ้อยก็เป็นคนคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนกับป้าโอ๊ตแล้วก็เรามีความรู้สึกที่ดีต่อกัน ถ้าอยากจะถามตัวเป็นๆกับคนที่ใช้ชีวิตแบบป้าอ้อยจริงๆว่าเราสูงวัยแล้วกับเรื่องแบบเนี้ยป้าอ้อยก็ยินดีที่จะเข้ามาแชร์ประสบการณ์ให้เป็นประโยชน์นะคะ ไม่ได้แชร์ให้คุณไปรู้สึกว่าโอ้โห อายุเท่านี้แล้วยังอยากจะมีเซ็กอีกไม่ใช่นะคะเพราะว่าป้าอ้อยกับลุงอ่ะ เราไม่ได้มีเรื่องของเซ็กกันมาหลายปีมากแล้ว ความสุขของเราก็คือการได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแล้วดูแลกัน
จำได้ว่าโอ๊ตเคยถามพี่อ้อยว่า แล้วลุงอ่ะเขาไม่มีความต้องการมั่งหรอเพราะว่าผู้ชายเขาก็ต้องมีแหละพี่อ้อยตอบว่าไงจำได้ไหม
จำไม่ได้แต่เอาจริงๆอืม
พี่อ้อยตอบว่า เออพี่อ้อยตอบว่าเขาก็คงมีแหละแต่ร่างกายเขาอ่ะมันไม่ร่วมมือ
อืม พี่อ้อยคิดว่าอย่างนั้นนะ เพราะว่าพี่อ้อยก็บอกตรงเวลานอนบนเตียงอ่ะเราสองคนเนี่ยนะตั้งแต่ตั้งแต่รู้จักคุณลุงมาดีกว่าตั้งแต่ได้เจอกันครั้งแรกเออแล้วก็ได้นอนเตียงเดียวกันเนี่ย คุณลุงไม่เคยนุ่งผ้านอนเลยค่ะ ไม่ใช่เพราะคุณลุงเขาทะลึ่งนะที่เขาทำแบบนั้นแต่คุณลุงเขาก็บอกเขาอะไม่เคยใส่เสื้อผ้านอนมาตั้งแต่เด็กๆแล้วถึงแม้หน้าหนาวก็ใช้ห่มผ้าเอาแล้วก็พี่อ้อยก็พี่อ้อยจะนุ่งผ้านุ่งตอนนอนพี่อ้อยจะนุ่งผ้า แล้วก็นุ่งมาแต่ไหนแต่ไรจนอายุห้าแปดก็ยังนุ่งอยู่แต่พอมาเจอคุณลุงแล้วเนี่ยตอนที่คุณลุงไปหาที่ไทยเนี่ยเอ่อเราก็ทำแบบของเราแต่เมื่อย้ายมาอยู่ด้วยกันที่นี่แล้วเนี่ยบอยก็ปรับตัวค่ะปรับทุกเรื่องเลยแม้กระทั่งแก้ผ้านอนก็ปรับตัวนะไม่เคยนุ่ง นอนเลยเวลาที่เรานอนด้วยกันเราก็ สิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกอบอุ่นคือเราได้นอนแล้วเราได้สัมผัสกันคือแขนเราก็ไปโดนกันป้าอ้อยก็จะนอนแบบเอาขาก่ายคุณลุงบ้างบางครั้งคุณลุงเขาก็จะก่ายป้าอ้อยบ้างแล้วที่ป้าอ้อยรู้ว่าของคุณลุงไม่มีประสิทธิภาพแล้วเนี่ยคือบางทีเนี่ยก็นอนแล้วเล่นนะคะก็นอนเล่นเหมือนเล่นตุ๊กตาอย่างเงี้ยป้าอ้อยคือนอนดูทีวีนะไม่ใช่แบบเล่นแล้วไม่ได้ทำอะไรคือตั้งใจเล่นอย่างเดียวไม่ใช่ทุกครั้งก่อนที่เราจะหลับเนี่ยป้าอ้อยจะเข้านอนก่อนแล้วป้าอ้อยก็จะเปิดดูหนังเรื่องหนึ่งสองเรื่องแล้วแต่ว่าเรื่องนั้นสนุกแค่ไหน เวลาคุณลุงเขาทำอะไรเขาเสร็จเขาก็จะกลับเขาไปตามเขาไปนอนอาบน้ำเสร็จเขาตามเขาไปนอน ลุงก็จะไปนอนดูหนังกับป้าอ้อยตอนที่เราดูหนังด้วยกันน่ะมือมันก็ว่างอะเนาะมันก็ ไปเรื่อยคุณลุงเขาไม่เคยมาจับอะไรของป้าอ้อยหรอกอย่างดีเขาก็จะมากอดเราหรือให้เรานอนแล้วก็เออเอามือมาคอยแตะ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 ตัวเลยแต่ป้าอ้อยแหละชอบไปจับเล่น
<laughs> จับหนอน
มันมันนิ่มมือดีอ่ะ <laughs> ก็เลยรู้ว่าค่ะว่าถ้าอายุเยอะแล้วอ่ะ มันก็คงไม่อะไรหรอกหรือว่าเขาหมดอารมณ์กับเราวะ
เออนี่เราอันนี้ก็ไม่รู้ใช่ไหม
นี่ยังเป็นข้อสงสัยแต่ไม่กล้าถาม
คราวนี้เราจะมาแนะนำดีกว่าถ้าเป็นโอ๊ตนะ แต่เดี๋ยวลองฟังว่าพี่อ้อยคิดยังไงในจุดนี้พี่ๆอ่ะที่กลัวนะที่กลัวเรื่องการมีเพศสัมพันธ์เนี่ย
อืม
โอ๊ตแนะนำให้พี่ถามเขาไปเลยว่าคุณน่ะ ยังมีความต้องการ เรื่องนี้อยู่ไหมแล้วให้เขาพูดให้ฟัง เพราะว่าถ้าเราไม่ถามอ่ะแล้วเราก็คิดไปเองตามธรรมชงธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยถ้าไปเจอคนที่เขายังได้อยู่อ่ะหรือเขามีความต้องการแต่เขาทำไม่ได้แต่เขาให้เราทำอย่างอื่นอ่ะ มันจะซวยกว่าอีกไง ให้ถามเขาตั้งแต่ก่อนที่จะตัดสินใจคบนะไม่ใช่ไม่ใช่แบบคุยจะคบกันอะไรแล้วไปถามที่หลังมันจะเสียความรู้สึกของตัวเองด้วยว่าเอ๊ะฉันชอบคนนี้อ่ะแล้วฉันไม่อยากเลิกกับเขาหรือมันอาจจะกลายเป็นว่าเอ้ยเสียเวลาว่ะติดต่อกันมาตั้งนานแล้ว
อืมจริง อืม
มารู้ที่หลังแล้วมันทำใจไม่ได้ต้องเลิกเขาไปอย่างเงี้ยคือแนะนำว่าให้ถามไปเลยถามไปเลยว่าเธอยังมีความต้องการตรงนี้อยู่ไหมอย่างเงี้ยก็พูดภาษาอังกฤษไปนะโอ๊ยไม่อยากพูด
อืม
<laughs> ใครอยากถามอยากถามไว้แล้วจะพูดยังไงมาถามส่วนตัวเข้ากลุ่มนะเออเข้ากลุ่มอ่าโอ๊ยไม่อยากพูดออกอากาศนะคือแนะนำว่าถามได้ไม่มีอะไรผิดคุณเพราะว่าเราไม่มีเวลาที่จะใช้เวลาร่วมกันนานเพราะมันอยู่คนละประเทศถูกไหมมันก็ต้องใช้วิธีสอบถามนี่แหละก่อนจะตัดสินใจน่ะ
อืม อืมมาถามในเป็นการส่วนตัวอืมเข้ากลุ่มอ่ะ อืม อืม อืม
นะ
อืม
พี่อ้อยอ่ะเป็นพี่อ้อยพี่อ้อย
อืม
ยังไง
พี่อ้อยว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากเลยเมื่อตอนที่เราเริ่มรู้จักกันคำว่าสำคัญมากไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยพออยู่ด้วยกันแล้วมันต้องมีไม่ใช่อย่างนั้นบางคนเขาอาจจะไม่มีเลยเพราะฉะนั้นมันต้องคุยกันเหมือนที่ป้าโอ๊ตว่าเลยแหละ ผู้ชายถ้ายิ่งเราอายุไล่เลี่ยกันเนี้ยเพราะผู้ชายอายุเยอะถ้าเขามีเมียเด็กหรือมีเมียที่อายุห่างเขาเยอะผู้หญิงอ่ะมันอาจจะยังต้องการอยู่แต่ผู้ชายเขาอาจจะทำไม่ได้ หรือเราไปเจอคนที่อายุน้อยกว่าเราแต่เราอายุมากแล้วหรือเป็นไปเจอคนที่เขาค่อนข้างผิดปกติเขาอาจจะวันละสองครั้งอาทิตย์ละสี่วันอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องถามตัวเองว่าเฮ้ยถ้ามันเป็นอย่างนั้นกูไหวไหมเพราะฉะนั้น ควรจะได้คุยควรจะได้คุยกันแล้วอย่างป้าอ้อยอะเรียกว่าป้าอ้อยเรียกว่าป้าอ้อยเป็นคนที่ธรรมชาติมากลุงก็ธรรมชาติมากเราเพิ่งเจอกันตอนอายุห้าสิบหกสิบมันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่ยังมีกันบ้างปลายติ่งปลายติ่งเพราะลุงเขาก็แต่งงานมาหลายครั้งพี่อ้อยก็แต่งงานมามีครอบครัวมาแล้วเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องที่ธรรมชาติมากถามว่าต้องการกันไหมมันก็ จะมีเป็นช่วงบางอารมณ์ถึงมันอาจจะมีอารมณ์พาไป แต่ถ้าเราไม่คุยกันแล้วไปเจอที่ผิดปกติเราจะทำไง
มันก็แย่เนอะไปเจอแบบอ่ะพูดถึงข่าวไง
อืม
ตัวเอง
อืม
มีความเขาเรียกมันมีรสนิยม พิสดารอะเรียกเป็นพิสดารแล้วสำหรับโอ๊ตมันพิสดารแล้วนะเพราะว่า แทนที่ตัวเองจะมีกับกับเมียตัวเองปกติแล้วไปทำเหมือนที่ข่าวนะคะไหมวางยาแล้วก็ไปประกาศให้ผู้ชายอื่นมาทำอย่างเงี้ย
อืม อืม
อันเนี้ยมันก็เรียกว่าเป็นรสนิยมที่ผิดปกติแล้วไง นะอันนี้ยกตัวอย่างเราไม่พูดรายละเอียดคุณไม่รู้คุณไปหาข่าวฟังเอาเองแล้วกันนะ
อืม อืม
นั่นแหละ ต้องคุยแล้วก็
ใช่
ถามตัวเองนั่นแหละอย่างที่บอกอะแล้วก็คอมเมนต์ที่เข้ามาในอีกวิดีโอหนึ่งนะคะ
อืม
ที่คุณไม่เห็นคอมเมนต์ตัวเองถ้าคุณกลับมานะคือกบวไม่ให้ผ่าน <laughs> ไม่ไหวจริงๆรับไม่ไหว <laughs> นะคะ
อืม
ก็ขอบคุณพี่อ้อยนะคะ วันนี้พี่อ้อยจะฝากอะไรไหมปิดจบแล้ว
สิ่งที่อยากจะฝากก็เพราะผู้หญิงสูงวัย ถ้าคุณอยากจะมี แฟนเป็นฝรั่งมาเดินสายฝอ ก็มา มาคุยกับเราสองคนนะ มีปัญหาอะไรหรืออยากสอบถามเรื่องอะไร ไม่จะว่าไม่ไม่เว้นแม้กระทั่งเรื่องบนเตียง แต่สิ่งที่เราจะเอามาพูดหรือเอามาแนะนำได้ ก็คือสิ่งที่เรารู้ สิ่งที่เราสองคนรู้ อะไรที่เราไม่รู้ไม่เคย เราก็คงไม่เอามาพูดกันนั้นถ้าคุณอยากจะเดินสายฝออายุสูงแล้วเนี่ยอายุมากแล้วไม่ผิดนะคะ เพราะวัตถุประสงค์ใหญ่ของเราคือต้องการคนที่จะใช้ชีวิตกันอยู่ร่วมกันเป็นเพื่อนกันดูแลกันและกัน อันนั้นน่ะเรื่องใหญ่ที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่สายไปสำหรับคนที่มีอายุมากและโดยเฉพาะกับคนที่อเมริกามีผู้ชายสูงวัยจำนวนมากมายที่เขายินดีต้อนรับผู้หญิงสูงวัยจากไทย ถ้าคุณอยากจะเป็นผู้หญิงคนหนึ่งในจำนวนนั้น ก็แวะมาคุยกัน เรามีกลุ่มไลน์เข้าไปใน
โอ๊ตค่ะ Examine ค่ะ
YouTube ป้าโอ๊ตนะคะแล้วลงไปข้างล่าง มันจะมีกลุ่มไลน์อยู่คุณกดเข้าไป แล้วคุณก็ไปแนะนำตัวหรือไปสอบถามว่าเนี่ยอยากจะมาคุยด้วยอะไรอย่างเงี้ย คุณเข้าไปเขียนในนั้นได้เลย เราสองคนยินดีนะคะ
ค่ะ บางคนถามอ่ะ บางคนถามเสียตังค์ไหม
อืม
ถ้าคุยเฉยๆ
อืม
ให้ก็เอา ไม่ให้ก็ไม่ว่า
อืม อืมใช่
<laughs> แต่ถ้าจะให้เข้าไปดูในเว็บให้เลย อันนี้เสียเงินค่ะ สอบถามส่วนตัวแล้วกันโอ๊ตเคย
อืมอันนั้นก็คือ step step ไปอืม
อ่าโอ๊ตเคยมีพูดไว้ในวิดีโออื่นๆเหมือนกัน แต่ไม่อยากพูดแล้ว
อืม
เพราะว่าบางคนก็
อืม
นึกไปถึงว่า เออ ทำไมฉันต้องเสียเงินด้วย ก็แล้วแต่ค่ะแต่เข้ามาคุยเฉยๆสอบถามเนี่ย
อืม อืม
แต่เลย ให้ก็เอา ไม่ให้ก็ไม่ว่ากัน
อืม
ก็ตอบคำถามอยู่ดีนะคะ
อืม
งั้นวันนี้ก็ขอบคุณพี่อ้อยนะคะ
อืม
ขอให้ทุกคนโชคดี
ค่ะขอบคุณป้าโอ๊ตมากแล้วขอให้ คนที่อยากเดินสายฝอโชคดีกันทุกคนนะคะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่อ้อยด้วย